สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็มาล่าชะโดนะครับมาหาคลิป ให้พี่น้องได้ชมนะครับมาเบิ่งกันว่าจะมีโตบ่นะครับ โอ้ปลากัดอยู่จ่อๆเลยครับ ปลาลุยลงครับลูกปลาลุยลง โอ้ ไปว่าไร ลูกปลาครับ เพื่อจะมาหาคลิปให้พี่น้องได้ชมครับ ลุยดงลุยดง ไปยังไงล่ะวะ จะผิดไปได้ ไปทางไหนครับ ทางนี้ก็ไปไม่ได้ ไปไม่ได้แล้วครับ ผ่าน ตันจูรู โอ้ ไปไม่ได้ครับ ตันจูรูตันจูรูเลย โอ้ย ตันจูรู เอากลับไปตีที่เดิม ออกไม่ได้ มันเต็มไปหมดครับ เดี๋ยวไปดูตรงฝั่งผักตบมันออกได้ไหม หมดอีกแล้ว หมด ไป โอ้ยตามสิหาคลิปให้พี่น้องได้ชมเลย จังไดก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้นำเด้อครับเด้อ ปลาก็มีเจ็บพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย ตกเรือ เรียบร้อย โอ้โห เรือก็จะตกครับ กัดอยู่นู้นนะครับใกล้ๆนน ฟังไม่เห็นครับ เกือบหงายท้องว่าจะยืนครับ เต็มปากครับ นี่ครับ โอ้ย อย่าดิ้นอย่าดิ้น หันหน้าไปทางหนึ่งนะครับ แต่ปลากัดอีกทางหนึ่ง ว่าจะลุกขึ้นโอ้ย เอา ยังไงก็ สำเร็จครับวันนี้ นี่ครับ เหยื่อใบคู่นะครับ Prodigy Mark II นะครับ นี่ครับ Prodigy Mark II ครับ สวยๆครับ ชะโด ไซส์แวนครับ ทะลุแก้มเลยครับ โอ้มันตามกัดมาจากข้างในนะครับ เอาสวยๆครับ ล้มนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ คันก็นี่เลยครับ อิเล็กต้านูโวครับจากบริษัทโบนัส56แท็กเกิลครับ นี่ครับ เหยื่อก็ Prodigy Mark II ครับ จากบริษัท LF ครับ โอเคครับ ฝนก็จะมาครับนู่น โอ้ย ฝนก็จะมา ครึ้มไหมล่ะฝนเนี่ยน่ะ มันจะมาทางไหนครับเนี่ย เอาเบิ่งสักครู่สักครู่ ตัวที่สองครับ ลงกัดเลยครับ ใส่แว่นครับ นี่ครับ ทะลุตาเลยครับ เหยื่อลงกัดเลยครับ ก็ไม่ได้กดกล้องเลย เหยื่อลงใส่เลยครับ เอา แต้มที่สองครับ เหยื่อ โปรดิจี้ มาร์คทูนะครับ บัตเบดจากบริษัท LF คันอิเล็กตานูโวครับจากบริษัทโบนัส56แท็กเกิลครับ นี่ครับเอาเก็บไปเรื่อยๆครับ สำหรับวันนี้ก็คง พอไว้แค่นี้นะครับ จะได้เดินทางกลับบ้าน ก็ได้2แต้มครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ